มันจะเดิน เงียบนี่ ยาง เดินดีไหม
เริ่มนี่ ไป
ครับ
ไปนี่
ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางสักนิดนึงเงียบกิ๊บ <laughs> ยังไม่ได้ใส่เกียร์หกแล้วเนี่ย
นี่ มันเบา มันเบากว่าเดิมหน่อย
<laughs> คนละเรื่องเลย
ใช่ครับ
เราแตะนิดเดียว หกเนี่ยเดินดมใหม่อะปื๊ดเลย
ลุกขึ้น
อันนี้ remap แทง <laughs> ยังไม่ถึง step แบบ
แบบติดแบบปืดปาด
บืดปาดแรงๆนะ แค่นี้ก็พอแล้ว ครับสนุก
เน้นประหยัดด้วย
ครับ <laughs> ผู้ประหยัดขึ้นครับพี่
เนี่ย
คนละเรื่องเลย อันนี้เมื่อกี้เกียร์นะเสียงเกียร์เสียงแรงบิด
น่าจะเสียงยางนะพี่นะ
ยาง1,000,000%โอ้ถ้าเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูเสียงเฟืองท้ายหอนอ่ะ
คนละอย่างเลย
โอ้ เหมือนมีเทอร์โบอยู่ข้างหลังอ่ะวีดวีดวีดเลย
อย่างนี้ก็วนกลับเลยนะ
ครับอย่าไปลองถนนยาวดู
ลองนอนดู
ครับ เกือบได้เสียตังค์ 5,500 เลยไหม
<laughs>
<laughs> ดีนะเราลอง ปกติอย่ารอรถลูกค้าทุกคันเลยที่บอกว่ามาหอนอ่ะ
ครับ
ถ้าแฟนพี่ขับก็สบายขึ้น
ครับ
ขับเป็นไหมนะ
ไม่เป็น
<laughs>
ขับมอ
อ๋อเขาใช่อันนี้เกียร์กระปุก
เกียร์ครับ ขับมอไซค์ยังลำบากเลย
ครับโอ้ดีแล้ว อันตราย
ใช่ แถวในตัวเมืองรถมันเยอะ
<laughs> ครับโอ้
ครับ
พวกรถใหญ่มันได้เปรียบอะเนาะ4
ใช่ครับ
ล้อกับ2 ล้อ
สี่ล้อสองล้อ
ปกติกูจะได้200
อืม
นะฉีกเป็นทุ่ง <laughs>
เออ
แตะเป็นมา
ได้
คนละเรื่องเลย
แต่มาหน่อยแต่เราไม่เดินที่แรก
ครับ <laughs>
เนี่ยเสียงยางอะพี่นะ
ยางพี่ นี่ไหม <laughs> นั่งมาด้วย ยางหน้าเห็นไหมดังข้างหน้าเห็นไหม
พอยิ่งแรงยิ่งหอนดังเลยยาง
ใช่ยางพี่ ยาง1,000,000%พี่ลองปลดเกียร์ดิ เห็นไหม
ใช่
<laughs> ถ้าเอาไปแก้ที่ไหนก็ไม่หาย มันไม่โดนโรคไง
ใช่
มันต้องเปลี่ยนที่จุดของมันอ่ะคือยาง
ดีกว่าเดิมอีก
<laughs> ครับเดี๋ยวเลี้ยวข้างหน้า